นี่นะคะ ไอ้ที่เราแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่คั่วแล้วนะคะ มันก็จะหลุดร่อนง่ายมากเลยค่ะ เห็นไหม น่ากิน ไอ้ที่เหลือ ยังไม่แกะต่อนะคะ เอาแค่นี้ให้ดูก่อนนะคะ เพื่อนๆ FC โอ้ยวันนี้ตามออเดอร์นะคะ อันนี้ที่เก็บมาเมื่อวานนะคะ ตอนค่ำๆนะคะ เดี๋ยวค่อยมาคั่วอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบายจ้า สุกหรือยัง
อร่อย
สวัสดีค่ะ
หนูแบ่งให้พี่ตัง แบ่งให้พี่ตังกินแต่ว่าอร่อย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอามือออกจากเตา
มีมันอร่อยมันกรอบ
เหรอ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ฟังเสียง
อุ้ยกรอบเลยเหรอ อ่ะ
ไม่มีลองชิมดูสิ ไปให้พี่ตังอันหนึ่ง
สวัสดีค่ะยัง โอ้ยร้อนร้อน
สวัสดีค่ะ
คำสั่งนะคะ อยากกินเกาลัดแต่เช้า อ่ะ ถือเร็วๆ วิ่งๆ ไปให้พี่ตา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็คั่วเกาลัดอีกแล้วนะคะ เป็น <laughs> คั่วเกาลัดตามสั่งค่ะเพื่อนๆ นี่ วันนี้เราก็ แกะเปลือกเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เราแกะเปลือกแบบนี้นะคะ นี่ เราแกะเปลือกแบบนี้นะ แล้วเราก็มาคั่ว มันจะแกะง่ายมากเลย อันนี้เป็นเกาลัดที่เราเก็บมาเมื่อวานนะคะ ลูกใหญ่มากๆ แต่อันนี้ยังไม่แกะนะคะ เดี๋ยวแมวก็จะแกะ พยายามคั่วไว้แล้วก็ แกะใส่ถุงไว้ให้ลูกๆทานนะคะ นี่เห็นไหม ร่อนเลยค่ะเพื่อนๆ กระทะนี้เจ๊งละ กระทะนี้เอาไว้คั่วอย่างเดียวเลยค่ะ คั่วแล้วเขาก็จะเสียนะคะ ดูนะ คั่วไฟอ่อนนะคะ
แกะให้แอบโม่
น็อกเอ็น
โม่
หม้อ อ่ะ ติดใจ อ่ะ
เอาอีกอันนึงให้พี่ตังด้วย
ร้อนนะ คั่วยังไม่สุกดีเลย
แต่ว่า
อ่ะ นี่เห็นไหม ระวังมือนะคะ ร้อนมาก นี่ เราก็คั่วแบบนี้นะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้คั่วทีไรก็หมดนะคะ ว่าจะคั่วแล้วก็ แกะออกนะคะ อย่างนี้ ไว้ทำ ขนมนะคะ นี่ ว่าจะแกะออกแบบนี้แล้วก็ใส่ถุงอย่างดี แล้วก็ใส่ตู้แข็งไว้ให้ลูกกินนะคะ ช่วงนี้เกาลัดเยอะเลย ว่าจะถนอมอาหารไว้นะคะ แต่ตอนเนี้ย ยังไม่ได้ถนอมเลย คั่วทีไรก็หมดทุกทีค่ะเพื่อนๆ
นี้อยากลองชิมไอ้กรอบอร่อยหวานด้วย อร่อย
อร่อย แต่ยังไม่สุกเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่ากินได้
กินได้อยู่ คั่วทีไรยังไม่ได้ ปิดเตาเลย ก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะแกะอย่างนี้ เขาก็จะล่อนออกนะคะ
วันนี้ เอา ถ้วยใส่กระจายเยอะๆให้พี่จังหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวคั่วก่อน
พี่จังกินพี่จังกินหมด
คั่วให้สุกก่อน
เอามาอีก
รอก่อนค่ะ ให้มันสุกก่อน อุ้ย
มันเอาแบบนี้ได้ไหมมันอร่อยอยู่แล้วอ่ะ
กระทะโดนมือ กระทะโดนมือก็รู้แล้วมันยังไม่สุก
จะเอาแบบนี้
มันยังไม่หลุดออกหมด
จะเอาแบบนี้เลยได้ไหมมันอร่อย
ว้า เยอะเลย คั่วต่อไปให้จนหลุดออกนะคะ ง่ายวิธีเนี้ย แต่กระทะจะเสีย <laughs> ใช้กระทะเก่านะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าใครมีเกาลัดก็ลองวิธีนี้ได้นะคะเพื่อนๆ เห็นหลุดออกเลย วันนี้ก็คั่วเกาลัดอีกแล้ว เพราะลูกๆชอบทานนะคะ คุณแม่ก็มีกำลังใจไปเก็บเกาลัดมาให้ทาน
เอามาก่อนนี่
เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วมันมีทำไปให้
อะไรนะ
ตอนนี้มันยังไม่เสร็จให้รอก่อน
แต่ว่าเราเสร็จแล้วกรอบแล้วใช่ไหม
ใช่ ก็พยายามให้โดนไฟทุกที่นะคะ คั่วไปค่ะ โอเคนะคะ สำหรับ คั่ววันนี้ก็ น่ากินมากเลยค่ะ ยิ่งคั่วยิ่งร่อนออกนะคะ เห็นไหม นี่ คนกินอร่อย คนเก็บก็มีความสุข มีกำลังใจที่จะไปเก็บมาให้กินนะคะ ขวดเห็นไหม อุ้ย อร่อยเลย อร่อยเลยค่ะ ร้อนอยู่เลย นี่รอบนี้ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ แต่ระวังไหม้นิดนึงนะคะ พยายามกลับให้เขา โดนความร้อนให้ทั่วๆนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ยังไม่โดน ถ้าโดนทั่วๆแล้วก็จะร่อนนะคะ หลุดออกแล้วเนี่ย โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาใหม่มาเก่าก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบายจ้า นี่นะคะ ไอ้ที่เราแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่คั่วแล้วนะคะ มันก็จะหลุดร่อนง่ายมากเลยค่ะ เห็นปะ น่ากิน ไอ้ที่เหลือ <laughs> ยังไม่แกะต่อนะคะ เอาแค่นี้ให้ดูก่อนนะคะ เพื่อนๆดูสิ โอ้ยวันนี้ตามออเดอร์นะคะคุณ อันนี้ที่เก็บมาเมื่อวานนะคะ ตอนค่ำๆนะคะ เดี๋ยวค่อยมาคั่วอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบายจ้า